มาต่อกันที่ อี พี สาม นะครับ ก็หยุดการชาร์จไว้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้แรงดันแบตเตอรี่ได้ สิบสองจุดห้า แล้วนะครับ เรามาเช็คค่ากดนะครับของแบตเตอรี่แต่ละช่องดูว่าเป็นยังไง เริ่มจากช่องที่หนึ่งติดขั้วบวกเหมือนเดิมนะครับ แดงลอยแล้วนะครับ แดงลอยนะครับ เหลืออีกขีดหนึ่งก็เสมอเขียวนะครับ ขออภัยครับ ช่องที่สองนะครับ เสมอเขียวแดงนะครับ ช่องที่สาม ช่องที่สาม ครึ่งแดงนะครับ ช่องที่สี่ครึ่งแดงครับ ช่องที่ห้า ตลอดผมเอียง ช่องที่ห้า แดงขีดสุดท้ายก่อนเขียวนะครับ ช่องที่หก ครึ่งแดงนะครับ ก็ชาร์จต่อไปนะครับ จนกว่าค่ากดจะได้นะครับ อืม หมุนแรงไปหน่อย ประมาณ สี่แอมป์กว่าๆเหมือนเดิมนะครับ เพราะแบตเตอรี่ลูกนี้ สี่สิบห้า แอมป์นะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ค่ากรดตั้งแต่เริ่ม นะครับ คือก่อนชาร์จแล้วชาร์จมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนสมาชิกสังเกตดูนะครับ จะรู้และเข้าใจว่า น้ำกรด ของเรา ที่จืดนะครับ ครับกรดเราไม่ได้หายไปไหนนะครับ กรดเรา กลายสภาพไปอยู่ในรูปผลึกของซัลเฟตเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุของแบตเตอรี่นะครับ เมื่อเกิด ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนะครับ เป็นปฏิกิริยาย้อนกลับ ก็จะทำให้ ซัลเฟตที่อยู่ในรูปผลึกของแข็งนะครับ ละลายตัวกลับมาอยู่ ในน้ำ กลั่นนะครับ ผสมกับน้ำกลั่นซึ่งจะกลายเป็นสารแขวนลอยนะครับ คือจริงๆที่ส่วนที่หายไปคือน้ำกลั่นที่ถูกระเหยออกไปนะครับ กรดเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นนะครับ ที่เราจะต้องเติมกรดก่อน นะครับ หลังจากเราทำไปจนจบสิ้นกระบวนการนะครับ แล้วเราค่อยมาดูกันว่า ซี ซี เอ ได้ อาร์ ได้ โวลต์ได้ นะครับ แต่ค่ากรดไม่ได้ เราค่อยมาปรับกรดที่หลังสุดนะครับ ก็แค่เติมกรดไปนิดหน่อยในแต่ละเซลล์ที่ยังขาดนะครับ โดยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเราเติมไปก่อนนะครับ แล้วเราฟื้นฟูแล้วกรดที่อยู่ตามแผ่นธาตุมัน ละลายออกมาปนกับกรด ที่อยู่ ที่เราเติมลงไปนะครับ แล้วเวลาเราเช็คค่ากรด อ้าว ค่ากรดได้แล้วนี่ แต่ไฟยังไม่เต็มเลย นะครับ เคสแบบนี้เจอกันบ่อยนะครับ ก็ทำให้กรดแก่ พอเราชาร์จไฟเต็มปุ๊บกรดแก่เราก็ต้องมาดูดกรดออกอีก เติมน้ำกลั่น ดูดกรด เติมน้ำกลั่นจนกว่าจะได้ค่ากรด หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งมันเสียเวลานะครับ เราเอาไว้ปรับกรดที่หลังสุดเลยนะครับ จะสะดวกกว่า คือเราค่อยๆสลายซัลเฟตนะครับ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ โดยอาศัย <coughs> ไฮโดรมิเตอร์ในการวัดนะครับ แล้วตามด้วยเครื่องวัด ซี ซี เอ ตามด้วยเครื่องวัดแรงดัน เราก็จะรู้นะครับว่ากรดเหลือมากเหลือน้อย ครับ ถ้าเราละลายออกมาแล้วมันยังไม่พอ แต่ว่าอย่าลืมว่ากรดส่วนหนึ่งจะ หายไปนะครับ แต่ หายไปไม่เยอะนะครับ หายไปจากการ กัดกร่อนแผ่นตะกั่วข้างในแผ่นธาตุนะครับ แปรสภาพไปเป็นอย่างอื่น ดังนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมส่วนใหญ่กรดยังอยู่ในแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ส่วนที่แปรสภาพไปก็มากน้อยขึ้นอยู่กับ สภาพของแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับ ว่าแผ่นธาตุเสื่อมมากน้อยแค่ไหน ถ้าแผ่นธาตุเสื่อมน้อยนะครับกรดก็ยังอยู่ใกล้เคียงของเดิมแต่เราต้องเอามันออกมาให้ได้ ครับโดยใช้แรงดันไฟฟ้าเป็นตัวทำงานนะครับ อาจจะใช้เวลาบ้างครับ เร่งมากก็ไม่ดีน้อยไปก็ไม่ดีครับขึ้นอยู่ กับความพอดีของค่าแบตเตอรี่ลูกนั้นๆนะครับ แล้วก็จะหยุดวิดีโอไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ มาต่อกันนะครับหลังจากชาร์จทิ้งไว้พักหนึ่งเราก็มาเช็คกดดูเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้สังเกตอาการเปลี่ยนแปลงของแบตเตอรี่ได้นะครับ ช่องที่หนึ่งติดขั้วบวกนะครับ เขียวลอยพ้นน้ำประมาณ หนึ่งในสามนะครับ ช่องที่สองนะครับ ช่องที่สองเขียวลอยครึ่งหนึ่งนะครับ ช่องที่สาม แดงเขียวนะครับเสมอแดงเขียว ช่องที่สี่ เสมอแดงเขียวครับ ช่องที่ห้าเขียวลอยครึ่งหนึ่งนะครับ ช่องที่หก เสมอแดงเขียวครับ จากการทดลองวัดกดหลายครั้งหลายรอบเพื่อนๆสมาชิกลองสังเกตดูนะครับ ว่า กดแต่ละช่องของแบตเตอรี่มีค่าความแตกต่างไม่เหมือนกัน นะครับบางครั้งก็มา ค่าเฉลี่ยเสมอกันบางครั้งบางช่องก็สูงกว่า หรือบางช่องอาจจะเสมอกับช่องอื่นนะครับซึ่งมันจะบ่งบอกถึงความ ตันของแต่ละช่องนะครับว่ามากน้อยแค่ไหน นี้ก็จะมาพูดถึงกรณีการเลือก แบตมือสองมาทำนะครับ เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่าน อาจจะเข้าใจว่า ไปเลือกแบตดีๆมาทำนะครับมันทำง่ายครับ ชาร์จไฟไปธรรมดามันก็เข้าแล้วครับ แต่ถามว่าแบตประเภทนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เปิดร้านแบตนะครับ เพื่อนๆสมาชิกไม่มีทางหาซื้อได้นะครับเพราะว่า เวลาแบต turn มาจากรถลูกค้านะครับ ร้านแบตเขาจะ test ก่อนแล้วครับแล้วเขาก็จะคัดไว้ขายเป็นแบตมือสอง นะครับ ส่วน เพื่อนเพื่อนที่ไปซื้อมาจากร้านแบตนะครับก็จะได้แบตเกรด B นะครับซึ่งเป็นแบตคุณภาพต่ำแล้ว บางลูกก็ชาร์จไม่เข้า ครับ บางลูกอาจจะกระตุ้นง่ายนะครับซึ่งร้านแบตเขาก็ไม่ทำอยู่แล้วครับเพราะเขาค้าขายเป็นอาชีพมันค่อนข้างเสียเวลา ครับ มันก็จะทำให้เราหาแบตทำยาก ทีนี้ผมถามเพื่อนๆว่าถ้าเราฝึกทำแบตจากแบตเตอรี่ดีๆแล้วเราจะได้ความรู้อะไรครับ ครับเราก็ต้องเอาแบตเตอรี่เกรดไม่ดีมาฝึกทำ เราจะได้รู้เราจะได้รู้ประสบการณ์ว่าเออแบตตันเป็นยังไงแบตช็อตเป็นยังไง ครับ แบตไม่กินแอมป์อาการเป็นยังไงการเดือดของกรดแต่ละช่องที่ไม่เหมือนกันเป็นยังไง นะครับ ฝึกทักษะตรงนี้ เพื่อนๆก็จะได้ทักษะได้ความรู้ในการทำนะครับ เพื่อนๆ เฟ้นหาเอาแต่แบตเตอรี่สภาพดีๆสวยๆมาทำมันไม่ได้อะไรหรอกครับอะไรมันก็ทำขึ้น นะครับ ส่วนเรื่องเครื่องนะครับก็ ฟิวส์โง่ๆตัวหนึ่งนะครับ ช่วยชีวิตเครื่องท่านได้ นะครับ อย่างน้อยฟิวส์ขาดเครื่องท่านไม่พังนะครับมันก็โอเคสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมืออาชีพแล้วจะไม่ใช้ก็ได้นะครับไม่ว่ากัน นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่า ไอ้ที่ใช้ใช้เพื่ออะไร นะครับใครเป็นคนใช้ นะครับ วัตถุประสงค์การใส่ฟิวส์เพื่อป้องกันกระแส peak นะครับของแบตตันที่เริ่มกินกระแส นะครับเพราะว่า อย่างเราชาร์จแบตตันไปเนี่ยโวลต์สี่สิบห้าสิบโวลต์นะครับ แบตเตอรี่อ่ะ มันยังไม่กินแอมป์ เพื่อนๆเผลอเลยอยู่ๆแบตเตอรี่มีการฟื้นตัวมานะครับจะเริ่มค่อยๆกินกระแสทีละน้อยๆน้อยๆได้สัก สามสี่ แอมป์ปุ๊บ เดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมันจะ กินกระแสสุดตัว supply เลยนะครับ ถ้า supply ของท่านไม่แข็งแรงก็พังเสียหายได้ นะครับ ท่านก็ต้องส่งไปซ่อม ซ่อมเองไม่ได้ ก็ ต้องให้ช่างซ่อม ถ้าซ่อมเองได้ก็ซ่อมก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน ครับ บางเคสบางครั้งส่งไปซ่อมแล้วช่างตีราคาไม่คุ้มค่าซ่อม ท่านก็ต้องซื้อเครื่องใหม่ ครับ แล้วก็การทดสอบการเทส แบตเตอรี่ว่าจะไปต่อได้หรือไปต่อไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่ ห้า นาที สิบ นาทีนะครับ อย่าลืมนะครับ แบตเตอรี่เป็นอะไรที่มองไม่เห็นภายในนะครับ เห็นด้านได้แต่ด้าน top view top view สภาพสวยๆ หล่อๆ แผ่นธาตุตรงๆ นะครับ แผ่นกั้นแผ่นธาตุหนาๆ ฟูๆ บางครั้งข้างล่างมันผุมันก่อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานประเภทการใช้งาน นะครับ แล้วก็จะหยุดวิดีโอไว้อีกสักพักหนึ่ง ครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ หลังหลังจากผ่านไปพักใหญ่นะครับ เราก็มาทำการเช็คกดกันอีกระยะหนึ่ง ตอนนี้แรงดัน สิบสี่จุดเก้า นะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ สามจุดแปด ช่องที่หนึ่งติดขั้วบวกนะครับ ตอนนี้ช่องที่หนึ่งค่ากดเรา ใกล้เคียงแล้วนะครับ ใกล้เคียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ครึ่งเขียวนะครับ ประหลอดตัวนี้ ครึ่งเขียวจะค่าของกดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ช่องที่หนึ่งเราได้แล้วนะครับ ช่องที่สอง ช่องที่สองก็ได้แล้วนะครับ ช่องที่สามยังนะครับ ช่องที่สามเขียวโผล่ประมาณขีดหนึ่ง เดี๋ยวเราต้องรอช่องนี้อีกนะครับ ช่องที่สี่ ช่องที่สี่ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้ว ช่องที่ห้า ช่องที่ห้าได้แล้วครับ ช่องที่หก ช่องที่หกยังนะครับ ช่องที่หกเขียวขีดเดียว สรุปเรามี ช่องช้าอยู่สองช่องนะครับ มันมีช่องช้าอยู่สองช่อง เดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวด้วย กระแสต่ำๆนะครับ ประมาณ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ไปเรื่อยๆอีกสักระยะหนึ่งก่อน นะครับ ถ้าอีกสองช่องยัง ไม่ใกล้เคียง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ อาจจะต้องเอาไปคายประจุทิ้งนะครับ เพราะว่า สี่ช่องที่เหลือเราชาร์จใกล้เต็มแล้วนะครับ แต่อีกสองช่อง เรายังชาร์จไม่เต็มเพราะกรดยังไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ปรับค่ากรดด้วยการคายประจุก่อนนะครับ คายประจุแบตเตอรี่ทิ้งอาจจะคายให้เหลือ สิบเอ็ด หรือหรือ สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ชาร์จกลับเข้าไปใหม่ โดยกระแสต่ำๆอีก เพื่อจะชะลอนะครับ ไม่ให้สี่เซลล์ สี่เซลล์ที่ได้ค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แล้ว overcharge นะครับ เพื่อรออีกสองช่องเซลล์นะครับ ที่ยังไม่ได้ค่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถ้าทำไปหนึ่งครั้งแล้วมันยังไม่ได้ค่าอีก อาจจะมีการปรับกรดทีหลังนะครับ เพราะกรดขาดนิดหน่อยไม่เยอะ นะครับ เดี๋ยวเราลองวิธีนี้ก่อน ก็สรุปได้ว่านะครับ กรดจืดสนิททุกช่องนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมกรดล่อนะครับ หรือว่าเติมน้ำกรดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่น้ำกลั่นแห้งไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเติมน้ำกรดนะครับ ว่ากรดเรายังอยู่ในแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หายไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่หายคือน้ำกลั่นนะครับ แล้วก็ <coughs> หลังจาก ได้แรงดันประมาณ สิบสี่ บวกนะครับ ก็ค่อยๆลดกระแสลงมาน้อยๆนะครับ เพื่อเป็นการเคี่ยวกรดไปเรื่อยๆ เพราะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูจาก ค่ากรดที่ผมพยายามวัดให้ดูบ่อยๆนะครับ จะสังเกตว่ากรดมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เป็น step step ไป บางช่องอาจจะช้ามาก บางช่องก็เร็วหน่อย ไม่ค่อยสม่ำเสมอกันในแต่ละเซลล์ เนี้ยมันใกล้ถึงตอนจุดสุดท้ายแล้ว ตอนนี้กรดเราขาดแค่สองช่อง เราได้แล้วสี่ช่อง ครับ เราก็ชะลอการชาร์จให้ช้าเข้าไว้ เพื่อรออีกสองช่องให้ค่ากรดมันกลับมาทันกับสี่ช่อง ครับ เหลืออีกนิดเดียว เดี๋ยวก็จะจบ อี พี นี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ